สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาบ่สุขุสุคนบ่สุหมองสุบอนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่บ้านโนนสูงคือเก่า พากันเฮ็ดไก่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องเม็ดพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง มาเฮ็ดนำกันมื้อนี้ เฮ็ด
เพิ่นก็มีช่องเด้พี่น้องเอ้ยน้องใหม่
ไก่ แม่ ตั้งช่องใหม่ฝากติดตามหน่อยเด้อ
ชื่อช่องนั่นแหละ
ชื่อช่องน้องมิตร
เข้าไปติดตามรับชมช่องน้องเม็ดเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเป็น
ตั้งขึ้น ตั้งได้จักมื้อแล้ว มาก็
แรงเชียร์แรงใจให้เพิ่นแหน่
สี่มื้อห้ามื้อนี่ เพิ่นมาก็ได้สี่มื้อยังขึ้นเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ไก่ขึ้นเรื่อยๆผ่านไวๆเนาะ
อืม
บ่คือช่องน้องเดือนนะพี่น้อง <laughs> หมดบัตรเติมเงินไปเท่าใด ยังบ่ผ่านอยู่ <laughs> ให้เพิ่นขึ้นไวๆเนาะ
จักหน่อยก็ผ่านแล้ว
ก็รอลุ้นอยู่สาธุให้ผ่านเร็วๆมาเฮ็ดไก่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มาแต่เช้าพู้นแหละ มาโทรตามบ่าวขวัญมาเฮ็ดไก่วะ
มาเฮ็ดไก่พี่น้องเอ้ยเป็นพ่อครัวอีกแล้วมื้อนี้
มาคั่วมาคั่วไก่เฮาจับมา
แต่ก่อนว่าสิชวนน้องมวยเพิ่นมาแต่
จับมาเฮ็ดกับน้องเมธถาเพิ่นเพิ่นมาทีหลังก็เลยมอบให้เพิ่นซะ
เพิ่นยังเฮ็ดเวียก เวียกก็หลายเนาะเออเวียกหลายส่วน
จัดการไก่สองโตวพี่น้องเอ้ยเพื่อ จะทำน้ำยาขนมจีน เฮ็ดถาพ่อเฒ่ามี <coughs> สองโตวไก่พอดี ไก่พอดีกระดูกอ่อนพอดีแซ่บพี่น้อง พากันซอยกันเฮ็ด ลกคนแล้วก็เผาคักแน่เลยเนาะ
อืม
โอ้ยยืนเฮ็ดอีก <laughs> มิติใหม่
ยืนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่แอเอีย
พากันคั่วสิ จัดการไก่ถาพ่อเฒ่า เพิ่นยังไปธุระเนาะ เราก็มาเฮ็ดท่าเพิ่น อยู่บ้านโนนสูงหม้องเก่าหม้องเดิมพี่น้องเอ้ย <coughs> ซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือ มันจั่งแล้วไว บ่มีตากล้องนะพี่น้องเอ้ย กันถ้าไปเฮ็ดผัดบ่ได้ถ่าย ถ่ายแล้วก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันสิเข้ามาดราม่า ว่าช่องน้องเดือนนี่ขี้คร้านเดี๋ยวสิว่า บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ยามเฮ็ดเราก็เฮ็ดอยู่ แต่ยามเราเฮ็ดเราก็ถ่ายบ่ได้ ยามเราถ่ายเราก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> งงบ่พี่น้อง ช่องน้องเดือนก็งงคือกัน
อาไปเถอะ
แม่น้องเดือนก็งง
ชื่อให้ปลาทอง
อืม
อืม หมายหกพัน
หึ
หมายหกพัน
อืม
ของตัว ของตัวเท่าไหร่
ตัวเก่าของเราเด็ก
อืม
พากันซอยกันเฮ็ดกำลังแกะตีน แกะเล็บ สองโตพอดีพี่น้องเอ้ย ทางนอกอะ โอ้ย
กินข้าวเร็ว โอ้ยมือเราไปเชิงมาไฟเหล็กอยู่ที่หน้า
ทางนอกก็กินข้าวกันอยู่จักเว้าอีหยัง <laughs> จักเสียงสิฮอดโทรศัพท์หรือบ่ละแว่วๆ ก็พากันคั่วไก่อยู่บ้านโนนสูง ช่วยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ไก่สองโต ภาพประสาทประคมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อกล้องเฮาแตกพี่น้องเอ้ย เผาไผเลยบ่
ไพ่มี
<laughs> บ่ได้เอาถ่านใส่ เอาของบ่าวขวัญคือบ่เกลี้ยงแท้
เออเดี๋ยวเผาเอาพี่น้องเลย
น้ำปีขยะอยู่ สวยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยสองบ่าว น้องเม็ดนังยังโสดเด้อพี่น้องเด้อบ่าวขวัญนี่มีลูกมีเมียเลย
ไม่รู้ไม่
อยู่ไปถามถึงพี่น้องเอ้ยหุ่นก็บ่เป็นตาแซ่บดอกน้อยๆแห้งๆพี่น้องเอ้ย
ไฟมันก็ ไฟมันก็
เอาถ่านจะไผเตรียมสิเผาพี่น้อง เผาแล้วก็เชือดเผาแล้วก็ คั่ว ทางนี้เราก็สิจัดการพี่น้อง
มันจะ มันจะเนาะ อืม เอาไป เอาบ่
บ่ เบิ่งเด้อ
เรื่องเดี๋ยวไปฝาก
ข้างหลัง ข้างหลัง
ไม่ค่อยฝากก็ได้จากเรา
อืม
พอดีให้มันเจ็ดนาทีครบแล้วเนาะ
ล้างคนพี่น้อง เดี๋ยวแมงวันสิมาตอม ล้างคนออก
รูปเบิ่งไทย
เอาออกแล้วอะไรเนี่ย
ปึ๊บ งาม
แล้วเห็นน้ำยาบ่
อืม
ขนมจีน น่ะมันเป็นเขา แล้วตัดออกไปเนาะ
เผาเผาอะไรติ
แล้วก็ตัดออกเนาะ
เนี่ยตัดออกก็ได้
หัวมันน่ะผู้มักก็มักเท่าใด
บอสโซกันหมดทันเอาออก
เออ รอไฟ
นอไพ่
รอไฟติดเฮาก็สิ ทำการเผาเฮาก็สิล้างซะก่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยน้องเมนก็มาคั่วพี่น้อง คั่วเตรียมสิต้ม อันนี้เฮาก็ไปเอาน้ำเตรียมเรียบร้อย ใส่หัวข่า สิต้มเฮ็ดน้ำยาพี่น้องเอ้ย หัวชิไข่ก็ใส่บ่แม่เฒ่า เอาหัวชิไข่กับพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหัวชิไข่พี่น้องเอ้ย นะคะเพิ่นเอาบ่ใส่ก็อย่าเฮาก็บ่จักบ่เคยเฮ็ด
เพราะว่ามันจะเป็นน้ำเห็นเลือดมันซื่อ
เอาอยู่ว่าใส่มันนะครับ
ก็สิต้ม
เอาอยู่ว่าใส่
ใส่ถ่าน
พี่น้องขาไก่ เห็ดน้ำยาขนมจีน มือนี่แม่ตาจะมาพี่น้อง นี่พี่น้อง
ต้มน้ำ
ๆสบายดีปะลุงกำลังสิไปแก้ผักเทียม
แม่ตา
อยู่ห่มหมักม่วง
เป็นไปเหตุอย่างนี้
มากับลูกชาย
นี่ครับ
น้องเมดพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้อง
คือลูกใต้เพิ่นพี่น้องเลย
พากันส่อง
ส่งใหม่ก็
กดติดตามส่องใหม่หน่อยเด้อส่องน้องมิดพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้น้องมิดหน่อยเด้อพี่น้อง
สองน้อง
อันนี้ก็สิปล่อยผู้ชายเฮ็ดไปพี่น้องเฮาสิไปแกะกระเทียม
ใส่มันเอาอยู่อ่ะ
กับแม่ตา
นั่นแหละแต่ตาม
ใส่มัน
บัดนี้ก็สิแกะกระเทียมกับแม่ตาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเนาะ
มันบอกว่าได้อันนั้นบ่จ๊ะ
พอได้เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือน
ได้แล้วพี่น้อง อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตากับช่องน้องมิดเลยเด้อพี่น้อง
ไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้า
ฝากให้เด้อพี่น้อง
ช่องน้องหนาเด้อจ้าสบายดี
พบกันคลิปหน้ากับสบายดี